สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะคะที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกันย์นั่นเองนะคะจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อ 12 ลัคนาราศีค่ะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงิน ความรักและความสุขนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์นี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะในวันที่ 3 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2566 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตานั่นเองนะคะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องของการเงินการทองเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความรักความสุขเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความสวยงามนั่นเองนะคะเมื่อดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะประการแรกเลยค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากคนรอบข้างได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำชี้แนะถ้าคุณเดือดเนื้อร้อนใจถ้าคุณมีปัญหาติดขัดอะไรญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทคนใกล้ตัวคุณเขาจะไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวนะคะและลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ มีโอกาสที่คุณจะอยู่ไม่ติดที่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางโยกย้ายนะคะ บางทีไปอบรมไปสัมมนาต่างจังหวัด บางทีเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือบางทีก็จะเป็นในเรื่องของการย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราว เป็นไปได้นะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวพันธุสหัชชะนะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปค้างอ้างแรมที่อื่นนะ เป็นไปได้นั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้ของมีค่า ได้ของฝาก ได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กินอะไรใหม่ๆ ได้ไปสถานที่ใหม่ๆ ไปในที่จรรโลงใจ ไปในที่ที่คุณไม่เคยไป ลักษณะนี้ค่ะ สมัยมองแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ จังหวะของดวงดาวนั้นเอื้อประโยชน์ ให้คุณมีความสุข ให้คุณมีลาภผลที่ดี ให้คุณมีลาภปาก ให้คุณได้สิ่งใหม่ๆ ได้ของที่ถูกใจนะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้ของใหม่เข้าบ้านด้วยนะดาวพระศุกร์เป็นดาวลาภะ ลาภะหมายถึงเงินก้อนโต ลาภะหมายถึงลาภผล หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงชื่อเสียง จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง มีเครดิต มีชื่อเสียง ช่วงนี้ใครต้องการกู้เงิน มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะ ขอกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ดีนะ รวมไปถึงคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อน จากการทำธุรกิจ จากการค้าขาย จากการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นคุณซื้ออะไรมาแล้วคุณจะขายเก็งกำไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีโอกาสได้เงินก้อนนะ ได้เงินค่านายหน้า ได้เงินส่วนต่างที่มันค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮงนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวพันธุด้วยนะ หลักทรัพย์บ้านรถที่ดินจะมีความมั่นคงอย่างมากเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ท่านใดวางแผนอยากจะตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้าน หรือแม้แต่กระทั่งอยากซื้อบ้านใหม่ อยากซื้อคอนโดใหม่ อยากได้รถคันใหม่ วางแผนได้เลยในระยะนี้นะคะ เกณฑ์มันค่อนข้างเอื้อประโยชน์ แล้วทำเรื่องกับธนาคาร ทำเรื่องกับบริษัทสินเชื่อเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะผ่านสูงมากๆนั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง ดาวเงินโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับรถ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับยวดยานพาหนะด้วย ตรงนี้คุณก็ต้องวางแผนการจ่ายเงินของคุณให้ดีด้วยนะคะ วางแผนรายรับรายจ่ายด้วย ดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาในเรือนสหัชชะเดินทางบ่อยนะ นอกจากจะต้องซ่อมแซมรถ maintenance รถแล้ว มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร บางทีไปพบปะลูกค้า เราจะไปตัวเปล่ายังไง เราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เกิดเป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆ แต่พอมันบ่อยๆครั้งเข้ามันก็มากขึ้นได้ ก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีกรกฎวางแผนการเงินการทองสักหน่อยนะ ดาวพระศุกร์ดาวลาภะโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะได้ลาภผลจากคนรอบข้างอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะว่าคุณจะไม่โดดเดี่ยวเลยอ่ะคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันตัวคุณดีมากๆนะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนรอบข้างดีมากๆบางครั้งเนี่ยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณเขาฝันดีฝันแม่นนะคะเขาเล่าให้คุณฟังอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแปลงเป็นเลขหรือว่า ลองนำตัวเลขของเขาไปเสี่ยงดูตามอะไรอย่างเงี้ยมันมีโชคแบบตามๆกันน่ะนะคะตามคนรอบข้างได้มาจากญาติฝันหรือคุณแม่ฝันอะไรอย่างเงี้ยน้องฝันคนรอบข้างตัวคุณนะคะจะเป็นคนที่คอยสนับสนุนผลักดันโชคชะตาหรือเรื่องราวดีๆมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามคลินิกเครื่องสำอางนะคะเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆจะมีมุมที่ดีนะระยะนี้ธุรกิจเหล่านี้จะดำเนินไปได้ด้วยดีมีความคล่องตัวนะคะการซื้อการขายการเจรจาการคุยการต่อรองมันจะไหลลื่นดีมากๆหมุนเงินค่อนข้างดีนะสำหรับชาวกรกฎในระยะเดือนพฤศจิกายนนี้ตั้งแต่3พฤศจิกายนไปจนถึง1ธันวาคมใครที่เคยติดขัดในเรื่องของการเงินการทองใครที่เคยชักหน้าไม่ถึงหลังจังหวะนี้จะคลี่คลายนะคะจะเบาขึ้นนะคะคุณจะโล่งอกโล่งใจมากยิ่งขึ้นปัญหาอะไรที่มันเคยทุกข์เคยหนักอกหนักใจมันก็จะลดน้อยลงด้วยเช่นกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะคะที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกันย์นั่นเองนะคะจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อ 12 ลัคนาราศีค่ะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงิน ความรักและความสุขนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์นี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกันค่ะมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตานะคะซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่เฮงมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องเกริ่นบอกกันอย่างนี้เลยนะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวกัมมะกัมมะกระดุมพระงานอะไรก็ตามที่คุณกำลังหยิบจับหรือทำอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์ที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณภารกิจหน้าที่โปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดผลกำไรเรื่องราวของการเทรดเรื่องราวของการเก็งกำไรเรื่องราวของการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนจะมีมุมที่ดีค่ะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ค่าคอมมิชชั่นทำการค้าขายขึ้นดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของการพูดการเจรจาการติดต่อการประสานงานการประสานงานจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณการติดต่อการเดินทางการเข้าสังคมการพบปะผู้คนจะนำลาภผลที่ดีมาสู่ตัวคุณนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะคะดาวพระศุกร์เองเนี่ยเขาเป็นดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องของเงินทองความรักความสุขอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งดาวพระศุกร์ดาวเงินทองโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเงินจะไปไหนคะเงินก็อยู่ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองคือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะนะในระยะนี้นะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดิวงานประสานงานกับใครก็มีโอกาสเฮงมีจังหวะได้ ประสบความสำเร็จโอกาสที่มันออกมาในเชิงบวกเนี่ยมันมากกว่าเชิงลบอย่างแน่นอนอย่างชัดเจนยิ่งดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพุธด้วยนะคะมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรก็จะยิ่งส่งผลทำให้การพูดการเจรจานั้นมันไหลลื่นดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพุธพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานสองดาวคู่นี้เนี่ยนะคะเขาจะให้แง่ผลในเรื่องของเสน่ห์ด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเสน่ห์มากขึ้นหลายๆคนอยากทำงานกับคุณหลายๆคนอยากจะใกล้ชิดคุณหลายๆคนอยากจะพบปะพูดคุยกับคุณอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกับคุณชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นช่วงที่จะมีคนดึงตัวคุณไปร่วมงานด้วยนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณงานเยอะขึ้นนะคะงานยุ่งมากขึ้นมีภารกิจมีหน้าที่ที่คุณจะต้องทำหลากหลายอย่างนะแต่ว่าแต่ละอย่างที่คุณทำนั้นก็ล้วนแต่นำผลประโยชน์ดีๆมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คะสมัยมองว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณนั้นต้องขยันให้มากขึ้นสร้างเนื้อสร้างตัวขยันลุย active เดินหน้านะคะไม่ควรที่จะไปจมกับอดีตไม่ควรยึดถึง ไม่ควรยึดถึงเรื่องเก่าๆเราควรยึดถึงอนาคตนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วแล้วไปอะไรที่มันผ่านมาแล้วอย่าให้มันมาฉุดรั้งเราเราต้องไปข้างหน้านะคะนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วโอกาสในเรื่องของลาภผลโอกาสในเรื่องของเงินทองมันก็จะยิ่งเพิ่มพูนนั่นเองค่ะในระยะนี้คนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายจะมีเกณฑ์นำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณด้วยนะเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะนะคะสหัชชะกดุมภะนั่นก็หมายความว่า คนรอบข้างคนที่ทำงานญาติพี่น้องคนในครอบครัวเพื่อนที่คุณรู้จักเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ connection ของคุณเขาจะชี้แนะแนวทางหรือเขาอาจจะแนะนำอะไรดีๆให้กับคุณจนกลายเป็นไอเดียในการทำงานจนกลายเป็นไอเดียในการหาเงินให้กับคุณก็เป็นไปได้ดังนั้นเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไม่ควรเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะควรจะเข้าสังคมควรจะไปอยู่ในโลกออนไลน์ควรจะติดต่อควรที่จะประสานงานควรที่จะพูดคุยกับผู้คนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นแบบนี้จะดีมากๆเฮงมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยขอบอกก่อนนะว่างานใดถ้าเกี่ยวข้องกับความสวยความงามงานใดที่มันเกี่ยวข้องกับเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำอาหารของใช้ในชีวิตประจำวันเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอางของผู้หญิงกระจุกกระจิก gift shop อย่างเงี้ยค่ะจะมีมุมที่ดีมากๆนะทำการค้าการขายเรื่องราวเหล่านี้จะไหลลื่นจะคล่องมากขึ้นนะการหมุนเงินก็จะคล่องตัวระยะนี้ใครต้องการกู้หนี้หรือว่าขอสินเชื่อ จากบริษัทหรือว่าหลักทรัพย์ต่างๆก็สามารถที่จะกู้ได้กู้ผ่านนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์มีเครดิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ดาวศุภเคราะห์โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมากกว่า1ช่องทางคุณจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเป็นจังหวะดีทั้งนั้นเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นเดือนแห่งการกอบโกยเงินทองเลยก็ว่าได้ตั้งแต่3พฤศจิกายนไปถึง1ธันวาคมก็เท่ากับว่าเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนั่นแหละค่ะดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะรวยขึ้นนะคะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเป็นจังหวะเดือนที่คุณจะหาเงินได้เยอะขึ้นมีรายได้เข้ามาหลากหลายทางไม่ว่าช่องทางใหม่มันจะทำเงินให้คุณได้เล็กได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเก็บเล็กผสมน้อยสะสมไปโอกาสมันมาแล้วช่องทางมันมีแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะต่อยอดเดี๋ยวมันจะเติบโตได้ในอนาคตนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะคะที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่3พฤศจิกายนปี 2566 ค่ะซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกันนั่นเองนะคะจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อ 12 ลัคนาราศีค่ะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินความรักและความสุขนั่นเองค่ะดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์นี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะในวันที่3พฤศจิกายนปี 2566 ไปจนถึงวันที่1ธันวาคมปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีกันย์นั่นก็คือโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองนะคะดาวพระศุกร์อย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะเมื่อดาวกระดุมพระโคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเงินทองจะไปไหนคะทับเนื้อทับตัวคุณนั่นเองค่ะเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีกันเลยก็ว่าได้นะคะในช่วงนี้เนี่ยชาวกันจะมีไอเดียมีช่องทางมีลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆเข้ามานะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับการออกสื่อดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับสิ่งสวยงามเกี่ยวข้องกับความรักเกี่ยวข้องกับความสุขนะคะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องอุปโภคบริโภคนะดังนั้นเนี่ยสมัยมองว่าใครที่ทำธุรกิจเหล่านี้หรือใครที่ทำงานประจำแล้วหาอาชีพเสริมเกี่ยวกับการทำงานเหล่านี้อย่างเช่นคุณมาทำออนไลน์เพิ่มขายเครื่องสำอางเพิ่มขายเสื้อผ้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีมุมที่ดีเพราะมันเกี่ยวข้องกันกับดาวพระศุกร์แล้วดาวพระศุกร์โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณด้วยมันเป็นจังหวะที่ทำแล้วได้เงินมันเป็นจังหวะที่ทำแล้วมันมีช่องทางไปของมันน่ะนะคะคือสมัยกำลังจะอธิบายว่าชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณจะหาอะไรทำเพิ่มทำเสริมในช่วงนี้นะพยายามมองงานที่สอดคล้องกับดาวพระศุกร์ไว้นะมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเลยทีเดียวมันจะเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะหาเงินหาทองได้มากกว่าที่คุณคาดคิดอีกด้วยซ้ำเพราะดาวพระศุกร์ไม่ใช่แค่ดาวการเงินค่ะยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกันด้วยสุภะหมายถึงความสำเร็จสุภะหมายถึงชื่อเสียงสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่สุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่งานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการติดต่อการเข้าสังคมงานที่ต้องอาศัยชื่อเสียงงานที่ทำอยู่ในโลกออนไลน์สื่อโซเชียลจะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวคนที่ทำออนไลน์อาจจะต้องการผู้ติดตามเพิ่มยอด follow อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีโอกาสได้มาค่ะนะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันจะมีลู่ทางว่าอย่างนั้นเถอะจะมีช่องทางไปของตัวเองซึ่งดีมากๆเลยนะคะช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ที่ราศีกันมาทับเนื้อทับตัวคุณเนี่ย ก็คือมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพุธนะราศีกันเนี่ยคือเป็นเรือนของดาวพระพุธเป็นบ้านของดาวพระพุธและดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะดั่งคำกลอนที่ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนั่นก็หมายความว่าจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ที่ราศีกันเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณเป็นบริวาร คุณอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร คนเหล่านั้นเขาก็จะเมตตาเอ็นดูคุณ คอยให้โอกาส คอยหยิบยื่นสิ่งดีๆ คอยชี้แนะแนวทาง ถ้าคุณเป็นหัวหน้า ถ้าคุณเป็นเจ้านาย ถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชา มันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันนั้น มีลูกน้อง มีบริวารที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจ เป็นช่วงที่การเงินคุณดี คล่องตัวไม่ฝืด ไม่ติด ไม่ขัด เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้ชาวลัคนาราศีกันคะสมัยต้องบอกไว้เลยนะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ด้วยพอโคจรมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันเหมือนเปล่งประกายนะดาวพระศุกร์มาทับตัวเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะดูดีมีออร่าด้วยนะมีเสน่ห์มากขึ้นนะใครที่เป็นเพศหญิงนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผิวพรรณผุดผ่องผ่องใสเป็นช่วงที่หน้าตาดูอิ่มเอิบอิ่มน้ำเป็นช่วงที่คุณจะได้กินอาหารอร่อยได้ลาภปากได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปเกิดความจรรโลงใจได้พบปะผู้คนได้สนทนาได้คุยได้ผ่อนคลายมันจะมีความรู้สึกแบบมีความสุขประมาณนั้นนะส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่เป็นเพศชายมีเสน่ห์ค่ะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีจะเป็นช่วงที่คุณดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นเลือกทานอาหารออกกำลังกายดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมระยะเนี้ยอาจจะมีหลายๆคนนะที่ตกแต่งทรงผมใหม่ทำสีใหม่ตัดผมใหม่หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่เข้าบ้านเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะหรือบางคนได้ของประดับบางคนก็จะได้เป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ตามที่คุณอยากได้มานานแล้วบางคนนะคะผู้ชายก็จะได้เป็นแกดเจิตได้อุปกรณ์แต่งรถอะไรอย่างเงี้ยได้นาฬิกาได้รองเท้าใหม่ก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีกันดาวพระศุกร์เองเนี่ยเขาเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับเงินทองความรักอยู่แล้วนะคะเมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยโอ้โหทั้งเงินทั้งความรักเนี่ยถือว่าลงตัวมากๆสำหรับชาวกันนะใครที่มีคู่ก็เป็นช่วงที่คู่เอาอกเอาใจใส่ดูแลดีนะแล้วก็เป็นช่วงที่คู่ให้เงินใช้ก็ได้นะ เป็นช่วงที่ได้ลาภได้ผลจากคนรักคู่รักนะคะหรือคนที่โสดเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเลือกได้อะสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ประมาณนี้เลยนะคะเป็นจังหวะดีๆจริงๆค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ